พาดหัวข่าววันนี้ ปฏิทินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการ เดือนพฤษภาคม 2563 มาเช็คกันเลยครับเข้าวันไหนกราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้มีข่าวสาระดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี ผู้สูงอายุผู้พิการทราบไหมว่าตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 กรมบัญชีกลาง ได้จ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยยังชีพผู้พิการเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์แต่ละคนโดยตรงแล้ว จากเดิมที่เคยจ่ายให้กับส่วนราชการหรือหน่วยงานที่กำกับดูแล สวัสดิการสังคมพร้อมกันนี้ยังได้ออกปฏิทินการจ่ายเงินประจำปีงบประมาณ 2563 เดือนมกราคมถึงกันยายน 2563 เพื่อให้ทุกคนได้ตรวจสอบวันที่เงินจะโอนเข้าบัญชีกันด้วย ซึ่งปกติแล้วจะจ่ายให้ทุกวันที่ 10 ของเดือน แต่หากเดือนใดตรงกับวันหยุดก็จะเลื่อนขึ้นมาจ่ายให้เร็วขึ้น เอาเป็นว่าใครที่เคยลงทะเบียนแล้วไม่อยากพลาดรับสิทธิ์ลองตรวจสอบกันได้เลยครับ โดยเบี้ยยังชีพเมษายนมีกำหนดโอนเงินวันที่ 10 เมษายน 2563 ในขณะที่เดือนพฤษภาคมกำหนดโอนเงินวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 และในเดือนมิถุนายนมีกำหนดโอนเงินผู้สูงอายุผู้พิการวันที่ 10 มิถุนายน 2563 ครับเมื่อมาดูข้อมูลต่อว่าเงินคนแก่หรือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคม 2563 เข้าวันไหนพบว่ามีกำหนดโอนในวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 ส่วนในเดือนสิงหาคมและกันยายนก็มีกำหนดโอนเข้าบัญชีวันที่ 10 สิงหาและ 10 กันยายน 63 เช่นกันครับตาการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ อายุ 60 ถึง 69 ปีได้รับ 600 บาทต่อเดือนอายุ 70 ถึง 79 ปีได้รับ 700 บาทต่อเดือน อายุ 80 ถึง 89 ปีได้รับ 800 บาทต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนครับ ล่าสุดวันที่ 28 มกราคม 2563 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติเพิ่มเบี้ยคนพิการจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาทต่อเดือน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันผู้พิการโดยจะเริ่มจ่ายตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไปส่วนข่าวเพิ่มเติมข้อเท็จจริงคือที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.วันที่ 28 เมษายน 2563 เห็นชอบให้เงินเยียวยา 1,000 บาทแก่ผู้พิการที่มีบัตรผู้พิการจำนวน 2 ล้านคนทั่วประเทศ ซึ่งเป็นการให้ครั้งเดียวโดยกระทรวงพม.จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้ผู้พิการผ่านการโอนเข้าบัญชีหรือจ่ายเป็นเงินสดโดยใช้วิธีเดียวกับการจ่ายเบี้ยยังชีพคนพิการรายเดือนเช็คเงินผู้สูงอายุผู้พิการ 2563 เงินไม่เข้าทำอย่างไร เนื่องจากว่าทางกรมบัญชีกลางได้ปรับเปลี่ยนการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการโดยเบิกจ่ายเงินอุดหนุนแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปท.ผ่านระบบ e-payment เริ่มตั้งแต่ 2563 โดยจ่ายเงินผ่านการใช้ฐานข้อมูลสวัสดิการสังคม ดังนั้นหากไม่ได้รับเงินผู้สูงอายุผู้พิการสามารถไปติดต่อที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรืออบต.เพื่อทำการปรับปรุงฐานข้อมูลครับสำหรับคนพิการที่เป็นผู้สูงอายุคือมีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิ์รับทั้งเบี้ยความพิการและผู้สูงอายุ ทั้งนี้หากผู้สูงอายุผู้พิการไม่ได้รับการโอนเงินสามารถนำสมุดบัญชีไปติดต่อได้ที่เทศบาลหรืออบต.ใกล้บ้านเพื่อให้กรมบัญชีกลางตรวจสอบข้อมูลและโอนตกเบิกให้ในเดือนถัดไปครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณแหล่งข่าวกระปุก .com และไหนดี .com หากคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ